อูปานแต่ว่าล้าก็ล้าแต่ว่าช้าก็ช้าเพิ่งมีเทอร์โบคู่ปีแรกปี 2025 นี่แหละได้มีเทอร์โบคู่ออกจากอู่ไปน่าจะเป็นตัวที่ 6 ที่ 7ก็หลายคันแล้วออกเนี่ยตอนนี้เราก็ทำให้แล้วสำหรับลูกค้าที่เจาะจงต้องการจะโบคู่เราก็ทำให้ทุกคนที่เจาะจงมา
โบคู่
ครบเซตเพิ่มตังค์หน่อย
เพิ่มตังค์ อันเนี้ย มัน คนที่สั่งเนี่ยคือเน้นความมันหรือเปล่า
ไม่
หรือว่า
เขาบอกว่ามันประหยัดอย่างหนึ่งเขาบอกว่าในรอบเครื่องที่ต่ำคือรอบเครื่องที่
ประหยัดแล้ว
ประหยัดทั้งน้ำมันประหยัดทั้งเครื่อง
ต่ำ รอบเครื่องที่ต่ำและแรงม้ามันไหวเราก็ไม่ต้องอัดเครื่องช่วย
อืม อ่า
เขาบอกอย่างนั้น
ครับ
มันก็มันฟังแล้วมันก็ฟังได้อะเนาะ
อ่า
ตอนแรกรอบเครื่องแทนที่เราเร่งสัก 1,400 อย่างเงี้ยแล้วเร่งมันเหลือสักพัน 1,100 1,200แล้วหย่อนพันอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ใครจะไปทำรอบตู้ไว้นั่นแหละมันก็คือข้อดี
ครับ
แต่ข้อเสียอะไรตามมานั่นเดี๋ยวต้องรออีกพักหนึ่ง <laughs> รอให้ได้สัก10 กว่าปี
แต่ผมใช้มานานแล้วนะครับผมใช้มาก่อนผมใช้รถเปล่าอยู่ผมก็ใช้โบกตลอด
เพราะทั้งปุ่มก็ใส่ไปนานแล้ว
ครับ
เอาเป็นใช้รถป่าอยู่ด้วย
ผมใช้รถเปล่าอยู่ครับ
นี่เขาแฟนพันธุ์แท้ FC ดั้งเดิม
FC แค่พันแท้ครับ
อ๋อ
ก่อนจะต่อรถนี่มันก็ ถ้าบอกลูกศิษย์ก็ใช่แหละ
อ่ะอย่างเงี้ยผมถามทำไม10 กว่าปีทำไมถึงใส่โบคู่
ก็มันก็นี่แหละก็ตามที่ป่าบอกคือมันแรงขึ้นประหยัดเครื่องประหยัดน้ำมัน
อ่า
ครับ
เครื่องมันเร่งน้อยลง
จบเร่งน้อยลง
ผมก็ไปยืนดูที่เขาเกี่ยวนะเราเครื่องผมเนี่ยที่ผมตั้งไว้ระบบเครื่องเนี่ยต้องมีสัก 1,300 1,200 1,300 1,400เพราะถ้าเร่งน้อยกว่านั้นอ่ะรอบเครื่องมันไม่ลอย
อ่า
แต่พอมารอบโบคู่อ่ะเสียงเครื่องมันเหมือนมันพอพิ้วๆสักพันหย่อนพันขึ้นนิดหน่อยอ่ะมันก็โอเคแล้วฟังมันรอบมันได้แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ตั้งเทอร์โบคู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องกระเพอเยอะด้วยต้องตั้งรอบเรียบ
ใช่ ครับ
รอบเรียบจะดีกว่านะถ้าใจอะนะเพราะมันเหมือนแรงที่เราตั้งไว้กระพือเพื่อให้มีแรงกระชาก
ใช่ครับ
สู้เวลาที่ไม่ไหว
อืม
แต่พอเทอร์โบคู่ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแรงมันไหวอยู่ตลอดเวลา
กำลัง แรงม้ามันเยอะ ครับ
อ๋อ
มันก็ไม่จำเป็นต้องกระชากแล้วเหมือนเร่งคล้ายๆรอบ
แรงว่ากันเยอะครับ ลงการลงรูปลงอะไรแรงกว่ากันเยอะ
เหมือนกับรอบรถยนต์อ่ะ
ครับ
มันไปเร่งคล้ายๆกับรอบรถยนต์
แต่นี่ก็ใช้มา10 ปีแล้ว ไอ้โบคู่เนี่ย
ได้อยู่ครับ ครับ
ไม่มีปัญหา
ยกต้นอ่ะ
ไม่ครับไม่
คือถ้าเป็นรถยนต์อ่ะ ใส่พวกเนี้ยต้องระวังนะ
อ๋อ
ถูกปะ
รถยนต์
รอบมันจัด
ใช่
รถยนต์นะเนี่ยเครื่องตัวเนี้ยนะถ้าคนใช้ก็ต้องไปรู้ตัวด้วยเหมือนกันแล้วก็บอกตรงแหละคือถ้าไปอัดเครื่องมากๆรอบเกินๆอ่ะลมมันก็จะเกินเรื่องประเก็นเรื่องอะไรมันก็จะนั่นคือคนใช้อ่ะ
เพิ่ม ครับ มันก็มีผลมันแรงเกินไป
ใช่ความร้อน
ความร้อนด้วยแล้วก็เพิ่มเรื่องแรงอัดมันก็จะมากขึ้นคนใช้ก็ต้องรู้ตัวด้วยว่าเคยดิ้นหลมตบเอาตบเอาก็ต้องตบน้อยลงเพราะเครื่องมันไหวอยู่แล้ว
เบาหน่อย เครื่องมันแรงอยู่แล้ว
อ่า
เครื่องมันแรงอยู่แล้วเสียงเครื่องมันไม่ได้ยินก็นึกว่าจะไปเบ่งที่คันเร่งไม่ได้แล้ว ล้อหมุนอยู่เฉยลืมดู
เดี๋ยวผิดกันเลยนะคนละคันเลยเสียงไม่มีเลยครับ
ไม่ใช่ขับอยู่นึกว่ารถมันยังไม่วิ่งเลยตบใหญ่เลยคันเร่ง
พูด เล็ก
ครั้งนี้ตายแล้วพังซะแล้ว
เสียงไม่มี เสียงไม่มี